ตอนฉันเป็นนักศึกษาฝึกงาน เคยไปช่วยงานที่บ้านเลี้ยงเด็กแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด แต่พอไปถึงฉันกลับรู้สึกว่าเด็กๆที่นั่นมองฉันแปลกๆตั้งแต่ในวันแรกที่เหยียบเท้าเข้าไป เจ้าของในเรื่องนี้ชื่อว่าคุณแพรวครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เรียนอยู่ปี 4 คณะสังคมสงเคราะห์ครับ มหาลัยให้ลงพื้นที่ไปทำงานที่สถานที่จริง เพื่อเก็บชั่วโมงฝึกภาคสนาม คุณแพรวได้เลือกไปที่บ้านพักเด็กและครอบครัวครับ แห่งหนึ่งในภาคเหนือ มีบ้านไม้หลังใหญ่ตั้งอยู่ริมเชิงเขาที่เงียบสงบห่างจากตัวอำเภอประมาณ 15 กิโล ซึ่งไกลอยู่พอสมควร คุณแพรวนั่งรถสองแถวไป ลงที่หน้าปากทาง จากนั้นต้องเดินไปอีกประมาณครึ่งกิโล พอไปถึงที่นั่นสิ่งแรกที่ทำให้รู้สึกได้เป็นอย่างดีคือความเงียบ มันเงียบจนได้ยินเสียงใบไม้ เสียงรองเท้ารอบตัวที่มันกระทบพื้นไม้อย่างชัดเจน ในนั้นมีเจ้าหน้าที่ดูแลผู้หญิงสูงวัยกลางคนชื่อว่าแม่เป้า เธอดูใจดีสุภาพ แต่เหมือนว่าเป็นคนพูดน้อยแปลกๆ ตอนรับคุณแพรวเข้าไปตอนแรก เธอบอกว่าช่วงนี้เด็กไม่ค่อยซน ถ้ามีอะไรก็อยู่กันในห้องแบบเงียบๆ ที่นั่นมีเด็กอยู่ประมาณ 8-9 คน อายุระหว่าง 4-10 ขวบ ทุกคนหน้าตาน่ารัก แต่ดันไม่วิ่งเล่น ไม่มีเสียงหัวเราะ เด็กๆชอบนั่งมองมาในห้อง ไม่ก็วาดรูปแบบเงียบๆที่ระเบียง ตอนเย็นวันแรก คุณแพรวพยายามที่จะชวนคุยชวนเล่น แต่เด็กคนหนึ่งกลับถามมาว่า พี่เห็นอีกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังพี่ไหม คุณแพรวก็สะดุ้งสิครับ เพราะว่ามาแค่คนเดียว คุณแพรวก็หันกลับไปมองครับ แต่ไม่มีใคร ดังนั้นก็เลยคิดว่าเด็กอาจจะแกล้ง หรืออาจจะจินตนาการตามประสาเด็กเท่านั้นเอง แต่พอคืนนั้นครับ คุณแพรวกลับนอนไม่หลับ เพราะได้ยินเสียงเด็กเดินลากของเล่นอยู่ครับ หน้าห้องทั้งคืนเลย วันต่อมา คุณแพรวไปช่วยงานในห้องเก็บของ ข้างในเต็มไปด้วยของเล่นเก่าๆครับ ตุ๊กตา ผ้าเก่า หนังสือขาดๆ และตรงมุมห้องคุณแพรวเห็นกล่องไม้กล่องหนึ่งครับ ที่มีเด็กเขียนชื่อด้วยดินสอว่า เอ๋ครับ หลังจากที่เห็นแบบนั้นนะครับ คุณแพรวเลยไปหาเด็กที่มีอยู่ในรายชื่อครับว่า มีใครชื่อเอ๋บ้างไหม แต่ก็ไม่มี ก็เลยไปถามกับแม่เป้า เธอก็เงียบสักพูดก่อนที่จะบอกว่า เอ๋เคยอยู่ที่นี่ แต่ว่าไปแล้ว พูดมาแบบนั้นคุณแพรวก็นึกได้ว่า อ๋อ ไปแล้วก็น่าจะออกจากที่นี่ไปแล้ว แค่นั้นเองครับ พอตกเย็นครับ คุณแพรวเลยลองถามกับเด็กคนอื่นว่า แล้วเอ๋น่ะคือใคร เด็กทุกคนไม่ตอบครับ แต่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมากระซิบ แล้วบอกว่าเขายังอยู่ แต่เล่นอยู่คนเดียวบ่อยๆ พี่อย่าไปใต้ถุนนะ ตอนค่ำกระซิบแบบนี้นะครับ ยิ่งห้ามก็ยิ่งยุสิครับ คุณแพรวลองมันวันนั้นเลยครับ ช่วงประมาณสัก 4 ทุ่มได้ คุณแพรวออกมานอกห้องแล้วเดินไปที่ใต้ถุน มีแสงไฟเล็กๆครับติดอยู่ มองเห็นเงาไม้ไหวครับ และสิ่งที่เห็นคือเงาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งวาดรูปอยู่ที่พื้น มือของเธอเลอะถ่านดำๆเหมือนกำลังขีดเขียนอะไรบางอย่างลงบนพื้นไม้ คุณแพรก็ถอยหลังก็แบบช้าๆครับ รีบกลับห้องโดยทันที แต่พอเปิดประตูเข้าห้องไปครับ คุณพลอยได้เห็นกระดาษวางอยู่ที่หน้าประตู เป็นภาพวาดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังยืนมองบ้านไม้ครับ เสื้อผ้าที่ใส่ในรูปเหมือนกับของคุณพลอยเป๊ะเลย วันถัดมาครับ คุณพลอยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับแม่เป้าฟัง เธอบอกว่า อย่าสนใจเลยลูก บ้านนี้มันมีบางอย่างที่หนูจะต้องเรียนรู้และอยู่กับมันให้ได้ แม่เป้าเล่าว่า สมัยก่อนที่นี่เคยเป็นวัดร้าง ก่อนที่จะดัดแปลงมาเป็นบ้านพักเด็ก และเด็กคนแรกที่เข้ามาอยู่นั่นคือเด็กกำพร้า ชื่อว่าเอ๋ แต่วันหนึ่งครับ เอ๋หายตัวไปในคืนฝนตก หากันหลายวันหายังไงก็ไม่เจอครับ สุดท้ายสันนิษฐานกันได้ว่าอาจจะหนีออกจากบ้านก็ได้ แต่ตั้งแต่นั้นมาครับ เด็กที่อยู่บ้านหลังนี้มักพูดกันว่า พี่เอ๋ยังอยู่อยู่เลย แค่ไม่ชอบให้ใครมารื้อของของเขาเท่านั้นเอง แม่เป้าบอกว่า คนที่มาใหม่มักจะเจอของบางอย่าง เพราะเอ๋อยากรู้ว่าคนใหม่นั้นจะอยู่ร่วมกันได้หรือไม่ ถ้าอยากอยู่ได้ เอ๋จะค่อยๆหายไปเองครับ คืนนั้นก่อนที่คุณแพรวจะเดินเข้าห้อง คุณแพรวเอาของเล่นจากห้องเก็บของเนี่ยไปวางไว้ที่ใต้ถุนครับ รวมถึงกล่องไม้ที่มีชื่อว่าเอ๋ติดไปด้วย ตอนเช้าลงไปเช็คอีกหนึ่งทีครับ กล่องหายไปแล้ว หลังจากนั้นคุณเอ๋ก็เริ่มได้ยินเสียงหัวเราะครับ เสียงวิ่ง เสียงเด็กๆ เด็กๆก็เริ่มเข้ามาคุยกับคุณแพรวมากยิ่งขึ้น บรรยากาศบ้านพักแห่งนี้เริ่มดูมีชีวิตชีวา แม้ว่าจะยังมีความเงียบปะปนอยู่บ้าง ก่อนกลับจากฝึกงานครับ คุณแพรวได้เดินไปลากับแม่เป้า แต่ก่อนที่จะขึ้นรถ มีเด็กคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงตะโกนมาว่า พี่แพรว เอ๋ฝากบอกว่าขอบคุณที่คอยเล่นด้วยอยู่เสมอเลยนะ คุณแพรวก็ยิ้มและโบกมือลา แต่ในใจก็รู้ได้เลยว่า คุณแพรวไม่ได้เจอเด็กที่อายุไม่เกิน10ขวบแน่นอนครับ เพราะว่าเอ๋น่าจะตายไปหลายปีแล้ว แต่เธอยังวนเวียนอยู่แถวนั้นครับ และถ้าใครได้ไปที่บ้านพักหลังนี้ คุณแพรวบอกว่าทุกคนต้องเจอแน่ๆ แบบที่เธอเจอ สิ่งที่คุณทำได้ครับ ตั้งสติและอยู่ร่วมกันให้ได้ เพราะคุณทำหน้าที่สังคมสงเคราะห์ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบมีชีวิตหรือไม่มี คุณก็ต้องดูแลให้ดีที่สุดตามหน้าที่นั่นเองครับ